อิคานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปทายะจตุวิสะสังวัชรุตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชระ สหัสสานิอติกันตานิปัจจุปันนการวเสนะทุสวิกายนมาสัสสะสตุมังทินังวารวเสนะปนะวุตวารโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุการคณนาสันลเขตปา ติ สุภนมัสสดุพระพุทธศาสนายุการจำเดิมแต่วันปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระพิชิตมารอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้วถึงสองพัน ห้าร้อยยี่สิบสี่พรรษา พระรัตยมบันในสมัยพฤศจิกายนมาศสุทินที่สี่วันพุธวันนี้เป็นปัจจุบันวาน พระพุทธศาสนาอยู่การจำเดิมแต่วันปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธบริษัทจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนิพพานังปรมังสุขันติ ติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในนิพพานคาถาเพื่อเป็นเครื่องสดสงองค์พระสัทธาบารมี ที่บรรดาท่านนิสราทานบุญดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลประจำปัก คือวันพระขึ้นไปข้ามเดือนสิบสองทั้งนี้เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทุกคนมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ จึงได้พากันปฏิบัติธรรมตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ สำหรับวันนี้ตั้งใจจะเทศเรื่องนิพพาน คำว่านิพพานนี่เขาแปลว่าดับ นี่ท่านจัดไว้เป็นหลายประเภทด้วยกันคือคือว่านิพพานนี้ดับกิเลสมีปัญญาขันธ์เหลือบ้างดับกิเลสไม่มีปัญญาขันธ์เหลือบ้าง จะมีความดับชั่วคราวบ้างแต่ถ้าว่าในวันนี้จะขอพูดเรื่องนิพพานมาตรฐาน ที่องค์สมเด็จพระวิจิตรมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสว่านิพพานังปรมังสุขขัง จึงแปลเป็นใจความว่าพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง แต่ว่าเรื่องนิพพานนี้มีการมีความเข้าใจเฝือของบรรดาแต่พุทธบริษัทอยู่มาก ที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้จุดหนึ่งว่านิพพานังปรมังสุญญัง ซึ่งแปลเป็นใจความว่านิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่ง คำว่าศูนย์ในที่นี้โดยมากศูนย์ที่แปลศัพท์มักจะทับศัพท์ให้ศัพท์ว่าศูนย์ แต่ความจริงคำว่าศูนย์นั้นก็แปลว่าว่าง นั่นก็หมายความว่าบุคคลใดที่จะเข้าถึงนิพพานได้ต้องว่างในเหตุสามประการ คือหนึ่งว่างจากโลภะสองว่างจากโทสะสามว่างจากโมหะ เพราะว่าโลภะก็ดีโทสะก็ดีโมหะก็ดีทั้งสามประการนี้เป็นรากเหง้าของความชั่ว ที่ว่าเรียกเหง้าของกิเลสคำว่ากิเลสก็คือความชั่วความมัวหมองของจิตที่เรียกว่าจิตคิดชั่ว กิเลสทั้งหมดที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสเราชื่อแล้วนับปริมาณไม่ได้ แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงตรัสว่ากิเลสโดยย่อยทั้งหมดที่กล่าวรวมแล้วก็จะสามรายการคือความโลภความโกรธความหลง ฉะนั้นสมเด็จพระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่าถ้าจิตของบุคคลใดว่างจากกิเลสทั้งสามรายการ คือโลภะความโลภไม่มีในจิตโทสะความโกรธไม่มีในจิตโมหะความหลงไม่มีไม่มีในจิต อย่างนี้สมเด็จพระธรรมสามิกล่าวว่าเป็นผู้มีความว่างจากกิเลส และธรรมนิพพานังประมังสุญญ์ คือนิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่ง เมื่อเหตุทั้งสามรายการนี้ว่างไปจากใจความสบายใจก็ปรากฏความผ่องใสของใจก็ปรากฏ เมื่อความสบายใจความผ่องใสปรากฏองค์สมเด็จพระบรมสุคตจึงตรัสว่านิพพานังประมังสุขขัง การเข้าถึงพระนิพพานนี้ชื่อเป็นความสุขอย่างยิ่ง ทีนี้ถ้าจะถามกันว่านิพพานมีสภาพมีสภาวะหรือไม่มีสภาวะ ตอนนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสกับบรรดาพระที่เข้าไปถามองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า อย่างพระโมคคัลราชเป็นต้นพระโมคคัลราชเคยถามพระพุทธเจ้าว่าพลเตพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า คนที่ถึงนิพพานนี้แล้วชื่อว่ามีสภาพศูนย์ใช่ไหม โดยเฉพาะเพราะอย่างยิ่งคือความว่านิพพานนี้ไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายไม่มีที่อยู่งั้นใช่ไหมพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าโมคคราคะดูโมคคราช คำว่านิพพานนี้เป็นสถานที่พิเศษ คือไม่มีการเกิดอีกไม่มีแก่อีกไม่มีเจ็บอีกไม่มีตายอีกไม่ใช่สภาพศูนย์ เดิมทีเดียวพระโมคคราชมีความเปรียบเทียบว่านิพพานเหมือนกับควันไฟที่ลอยบนอากาศใช่ไหมสมเด็จพระจอมไตรก็ตอบว่าไม่ใช่ แล้วต่อมาพระเองก็ถามว่าพระนิพพานมีความเกิดไหม พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่านิพพานเนี่ยชื่อว่าเกิดก็ไม่ใช่จะว่าไม่เกิดก็ไม่ใช่ ถ้าใช้คำว่าเกิดก็ต้องมีคำว่าตายเป็นของคู่กัน ถ้าหากว่าไม่จะใช้คำว่าไม่เกิดเพราะสภาวะมีอยู่ นั้นสมเด็จพระบรมครูจึงจัดว่าพระนิพพานจัดว่าเป็นทิพย์พิเศษ คือทิพย์จริงๆนี่มีสองอย่างคือโลกทิพย์ด้วยกับเทวโลก และอีกโลกหนึ่งที่เราพรหมโลกก็เป็นโลกทิพย์เหมือนกัน ทั้งสองอย่างนี้เกิดขึ้นจากสภาวะอันเป็นทิพย์คือมีอุป เกิดขึ้นด้วยกำลังของบุญ สำหรับเทวโลกเกิดขึ้นด้วยกำลังของทานบ้างของศีลบ้างของอุปจารสมาธิบ้าง สำหรับโลกพรหมที่ไปเกิดได้นั้นก็ต้องอาศัยฌานสมาบัติ แต่ว่าโลกทิพย์ทั้งสองรายการนี้มีการเคลื่อนหมายความว่าทั้งหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องจากไป ไปเกิดจุติไปเกิดเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นสัตว์นรกบ้างตามด้วยกฎของกรรม สำหรับพระนิพพานนี้ถือว่าเป็นที่พิเศษคือไปแล้วไม่มีการเคลื่อน มีความอยู่เป็นปกติอารมณ์นิดหนึ่งที่เป็นความหนักของพระนิพพานย่อมไม่มี เหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระจินสีได้ทรงตรัสว่านิพพานังประมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ทีนี้การทำยังไงเราจะเข้าถึงนิพพานได้ ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าคนทุกคนมีความดีพอที่เข้าถึงนิพพานได้ทุกคน ตามที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสในสมัยเมื่อทรงเสด็จลง สู่เมืองประตูเมืองสังกัตนคร วันนั้นสมเด็จพระชินวรทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์พิเศษ บันดาลให้พรหมก็ดีเทวดาก็ดีมนุษย์ก็ดีสัตว์ก็ดีเปรตอสุรกายสัตว์นรกก็ตาม ต่างคนต่างเห็นกันหมด บรรดานรกทั้งหลายก็หมดลงนัวเว้นจากการลงโทษสกรรมกรชั่วคราวสัตว์นรกก็มีความสุข แล้วก็วันนั้นนั่นเองใครพูดกันที่ไหนต่างคนต่างก็ได้ยินต่างคนก็ต่างก็รู้เรื่องต่างคนต่างรู้ภาษากัน เป็นเหตุให้องค์สมเด็จพระพักวันเป็นที่เป็นจิตมุ่งหมายเพื่อผูกใจของบรรดาประชาชนทั้งหลาย ในตอนนั้นมีท่านผู้ถามว่าคนที่ท่านที่จะไปนิพพานได้แต่เฉพาะเทวดาหรือพรหมมนุษย์เท่านั้นใช่ไหม สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงตรัสว่าการที่ไปนิพพานได้ไปได้หมด คือพรหมก็ไปนิพพานได้เทวดาก็ไปนิพพานได้มนุษย์ก็ไปนิพพานได้สัตว์ก็ไปนิพพานได้ คำว่าสัตว์ก็ไปนิพพานได้ในที่นี้องค์สมเด็จพระจินสีทรงหมายความว่าสัตว์ทุกตนที่เกิดเป็นสัตว์ ตั้งแต่สัตว์ใหญ่และสัตว์เล็กก็ตามทีนั่นคือคน คนที่สร้างกรรมที่เป็นอกุศลสร้างความชั่ว ถ้ากำลังของกรรมหนักจริงๆพาคนลงนรกไปก่อนเป็นสัตว์นรก เมื่อกรรมเบาขึ้นมาหน่อยหนึ่งผ่านจากนรกก็มาเป็นเปรต จิตใจก็ยังมีความรู้สึกอย่างคน เมื่อกรรมเบาไปนิดหนึ่งพ้นจากความเป็นเปรตมาเป็นอสุรกายความรู้สึกก็มาเป็นความรู้สึกเท่าคนเพราะใจมันใจคน จากอสุรกายก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉานจากสัตว์เล็กถึงสัตว์ใหญ่ แต่ความรู้สึกความต้องการของใจก็เท่ากับคนคือจิตเป็นจิตคน ที่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าแม้แต่เทวดาพรหมและสัตว์ คนและสัตว์ไปสามารถปฏิพานได้นั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสตามความเป็นจริง ดังจะเห็นได้ว่าตามที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงอาจจะเคยได้ยินอยู่เสมอ ว่าในสมัยครั้งหนึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเกิดเป็นพญาเหี้ย แต่ความจริงจะเรียกว่าเหี้ยเฉยๆก็ได้ แต่ว่าถ้าเหี้ยพระบริษัทเขาเรียกว่าพญาเหี้ย ที่เรียกว่าพญาเหี้ยก็เพราะว่ามีความฉลาดกว่าเหี้ยธรรมดา ถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์ก็จะมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ในวันหนึ่งเทวทัตในสมัยนั้นบวชเป็นดาบสพระพุทธเจ้าเป็นเหี้ย ก็ไปจำพรรษาเจริญสมณธรรมอยู่ใกล้ๆกับโพรงไม้ที่พญาเหี้ยอยู่ สมเด็จพระบรมครูในเวลานั้นเป็นเหี้ยก็จริงแหละแต่ถ้าว่าใจเป็นคน ถึงแม้ว่าสัตว์ทุกตนก็มีสภาพเช่นเดียวกันจะคิดว่ามีใจเหมือนคนแต่เฉพาะพระโพธิสัตว์นั้นไม่ได้ สัตว์ทุกประเภทจะลืมว่าจิตใจก็คือจิตใจคนถือว่าจะอยู่ในอบายภูมิว่ากรรมชั่วบังคับ ให้อยู่ในสภาพของสัตว์ย่อมมีความปรารถนาไม่สมหวังเป็นทุกข์เขาลงโทษ นั้นสำหรับพญาเหี้ยมาออกจากโพรงออกมาเห็นดาบส <coughs> ห่มจีวรสีกลักนั่งหลับตาก็มีความเลื่อมใส ว่าท่านผู้นี้มีกำลังใจสูงทำบำเพ็ญพจน์ปรากฏเพื่อความบริสุทธิ์ของจิต ฉะนั้นเหี้ยสมเด็จพระธรรมสามิตรเมื่อเวลาจะไปหากิน ก็เดินย้อนมาที่ดาบสก่อน มาถึงตรงข้างหน้าก็ก้มศีรษะลงกับพื้นสามครั้งเป็นการแสดงความเคารพในผ้ากาสาวพัส หลังจากนั้นหน่อพระบรมพงศ์โพธิสัตว์จึงได้ไป เวลาจะกลับมาเข้าที่อยู่ไซก็ทำเช่นนั้นเหมือนกัน ทำอย่างนี้อยู่หลายวัน ปรากฏว่าในการนั้นในวันต่อมาดาบสผู้มีทรงผ้ากาสาวพัส แต่ว่ามีใจเลวกว่าสัตว์คือพระเทวทัต เกิดมีความรู้สึกว่าเราอยู่ในป่านี่กินแต่หัวหมึกหัวมันกินแต่ลูกไม้ใบไม้ หรือรากไม้อาหารที่มีรสอร่อยไม่ปรากฏกับตัวเองเลย แต่ว่าเจ้าเหี้ยตัวนี้มันอ้วนดีนะใจงานนะ แกน่าก็เอาเหมือนกันนะ เจ้าเหี้ยตัวนี้มันอ้วนดีถ้าเราได้กินยังมีรสอร่อยมาก ฉะนั้นเวลาตอนกลางวันที่เหี้ยยังไม่ออกมา เรียกว่าเหี้ยยังไม่กลับมาจากการหากิน ดาบสทรชนคนนั้นก็ไปเก็บเอาเครื่องเทศเครื่องแกง เอาเครื่องแกงมาเก็บห่อเข้าไว้ไว้ไกลๆวันรุ่งขึ้นเช้าก่อนที่พญาเหี้ยจะออกมาก็นั่งหลับตาเข้าสมาธิ แต่ว่าเอากระบองไว้ในจีวร เอามือกุมไว้ใกล้ๆตั้งใจว่าวันนี้ถ้าเจ้าเหี้ยตัวนี้ มาหมอบก้มหัวต่อหน้าตักเราเมื่อไรเราจะตีให้มันตายแล้วก็จะแกงกิน ก็เป็นการย่อมแบ่งเอิญอย่างยิ่งขึ้นชื่อว่าพระโพธิสัตว์จะเกิดเป็นอะไรก็มีความฉลาด ฉะนั้นในเวลาตอนเช้าองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถซึ่งเป็นพญาเหี้ย โผล่ศีรษะออกมาจากโพรงตั้งใจจะเข้าไปนมัสการดาบสทรยศคนนั้น แต่ว่า สมเด็จพระทรงทันซึ่งเป็นพญาเหี้ยมองไปแล้วเห็นตาของดาบสหลับไม่สนิทเหมือนวันก่อน สมเด็จพระชินวรยินมาคิดว่าดาบสคนนี้น่าจะมีการทุจริตคิดไม่ชอบ มองแล้วไม่น่าไว้ใจก็ผุบหัวเข้าไปในโพรงใหม่ สำหรับเทวทัตกำลังหรี่ตาจ้องมองอยู่ เห็นสมเด็จพระบรมครูไม่โผล่หัวออกมาก็นึกในใจว่าไอ้เจ้าเหี้ยคนนี้ระยำไม่ออกมาตามเคยแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มาก็ทำท่าหลับตาไม่สนิททำแบบนั้น พอวาระที่สองสมเด็จพระทรงทันก็โผล่มาจากโพรงอีก ก็เห็นตาเทวทัตหลับไม่สนิทอีกก็ผุบเข้าไปใหม่ ทีนี้ดาบสเทวทัตเจ็บใจคิดว่าไอ้เจ้าเหี้ยตัวนี้น่าคงจะรู้ว่ากูจะฆ่ามัน ถ้าออกมาคราวนี้ไม่ทันที่มันจะผุบเข้าไปจะมาคว้าไม้ขว้างกระบาลให้มันตายเราจะกินเนื้อมัน ก็เป็นการพอดีที่องค์สมเด็จพระทรงทันเป็นพญาเหี้ยโผล่ศีรษะมาเป็นวาระที่สาม จ้องมองพระเทวทัตเห็นหลับตาไม่สนิท พอสมเด็จพระธรรมสามิตรจะดึงศีรษะเข้าเทวทัตก็คว้าไม้ขว้างไปทันที แต่ด้วยความไวขององค์สมเด็จพระจินสีพระเทวทัตขว้างไม่ถูก เผอิญไอ้โพรงไม้นั้นก็อยู่ใกล้แม่น้ำ เมื่อคว้างเอาไม้ขว้างไปพระสมเด็จพระจอมไตรหลบมันก็ไม่ถูก แล้วจึงได้โผล่หัวออกมาจึงกล่าวว่าสมณะ ท่านทรงผ้ากาสาวพัสคือผ้าย้อมน้ำฝาดเป็นธงชัยของอรหันต์ แต่ว่าจิตใจของท่านนั้นเลวกว่าเราซึ่งเป็นเหี้ยเสียอีกไม่ใช่งา ระวังเราจะกินเหี้ยระวังเหี้ยมันจะด่านะนะ นี่บรรดาพุทธบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนหน้าขึ้นชื่อว่าสัตว์ เราจะคิดว่าบริษัทเป็นสัตว์ต่ำทรามเสมอไปนั้นไม่ได้คือจิตใจเป็นคน พระองค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสว่าแม้แต่สัตว์ก็สามารถจะปฏิพานได้นั้นเป็นความจริง เพราะว่าถ้าสัตว์ทั้งหมดเขาชำระกฎของกรรมเดิมที่เขาต้องใช้หมดสิ้นแล้ว คนสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ก็กลับมาเกิดเป็นคนสามารถบำเพ็ญกุศลเข้าถึงนิพพานได้ ในการที่เข้าถึงนิพพานนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสไว้เป็นห้าแบบด้วยกัน ก็เป็นสี่แบบด้วยกัน คือแบบที่หนึ่งคือสุขวิปัสสโก แบบที่สองเตวิโชแบบที่สามชลพิญโยแบบที่สี่ปริสัมเพทปโต สำหรับแบบที่หนึ่งนี่ชื่อง่ายแต่ทำยาก คือปฏิบัติแล้วไม่เห็นอะไรไม่คนเอาผ้าตาเอาผ้าดำผูกตาเดิน แบบที่หนึ่งที่จะกล่าวกันไปก็เหมือนกับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทำมาอยู่เวลานี้ถ้าไม่เลิกก็ถึงนิพพานเหมือนกัน แบบที่หนึ่งก็ได้กันหนึ่งทานสองศีลสามภาวนา ทำใจแบบสบายๆเพราะว่ากิเลสสามรายการนี้ถ้าตัดได้เมื่อไรก็ถึงนิพพานเมื่อนั้น ทานการให้ที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถวายกับพระก็ดี ให้แก่คนยากจนก็ดีให้แก่คนที่มีความลำบากก็ดีให้แก่สัตว์เดรัจฉานก็ดีก็จัดชื่อว่าเป็นทาน แต่การให้ทานถ้าเรามีความมุ่งหมายอย่างอื่นจะพลาดจากนิพพานไปนิดหนึ่งแต่ก็ไม่มากนัก ถ้าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทตั้งใจโดยเฉพาะเพื่อตัดกิเลสก็เป็นสมุจเฉทประหาร คิดว่าการให้ทานตัวนี้เราให้เพื่อตัดโลภะความโลภที่อยู่ในจิตของเรามันเป็นสิ่งสกปรก เราให้ไปไม่หวังผลตอบแทนใดๆในชาติปัจจุบันสำหรับท่านผู้รับ เขาจะนำไปใช้หรือเขาจะนำไปทิ้งมันเป็นเรื่องของเขา แต่กำลังใจของเราตัดเยื่อใยในความผูกมัดในทรัพย์สมบัติเกินไปไม่มีในจิต อย่างนี้สมเด็จพระธรรมสามิตรชื่อว่าชนะความโลภเป็นการตัดกิเลสตัวสำคัญรากเข้าในรากหนึ่ง แล้วศีลไมบุญสำเร็จในการรักษาศีลการรักษาศีลนั้นถ้าจะว่าตามประเพณีก็ประโยชน์น้อยเต็มที ถ้าพระสอนว่าปานาติปาตาเวรมณีแล้วก็ปาพระปามาเราก็ปาไปไม่ใช่งานนะ ต่างคนต่างปาต่างก็ไม่ได้อะไร ถ้าเราจะรักษากันได้จริงๆแล้วก็จะต้องรู้พื้นฐานของศีล พื้นฐานที่เราจะมีศีลได้มันมีอะไรอยู่บ้างต้องจะจับตัวนี้ให้มันอยู่ เพราะศีลเป็นตัวตัดโทสะความโกรธคือตัดกิเลสตัวที่สอง ถ้าสักแต่ว่าธรรมาทานมันก็ไม่ต่างกับนกแก้วนกขุนทองที่ก็สอนพูด ประโยชน์มันมีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้หนึ่งในร้อย ถ้ารักษากันให้ดีแล้วก็ไปนิพพานได้ ยังจำไม่ว่าศีลที่จะมีขึ้นกับใจได้จะมีเหตุสามรายการคือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามสันโดษยินดีเฉพาะของที่เรามีอยู่โดยเฉพาะ หมายความของที่เราหามาได้เองโดยชอบธรรมในเรายินดี เราไม่ยินดีในทรัพย์สินของบุคคลอื่นที่เราจะลักเราจะขโมย รวมความการรักษาศีลศีลจะทรงอยู่ได้จริงๆไม่ใช่สักแต่ว่ารักษา คือหนึ่งมีเมตตาความรักจิตคิดไว้เสมอว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั่วโลก จะไม่เวรเวรไม่เป็นภัยกับใครไม่เป็นศัตรูกับใคร จะคบหาสมาคมบุคคลอื่นเหมือนคบหาตัวเราเอง เราจะรักคนอื่นเหมือนเรารักตัวเราเองเวรภัยมันก็ไม่มี รายการในสองจิตคิดสงสารหวังจะเกื้อกูลให้มีความสุข คิดว่าถ้าเราสงสารตัวเราเท่าไหร่เราก็สงสารเขาเท่านั้น เว้นไว้แต่เรื่องผิดระเบียบวินัยประเพณีก็ต้องลงโทษกันตามประเพณีอย่างพระพุทธเจ้าลงโทษพระ ลงโทษพระเพราะความเมตตาปราณีเกรงว่าจะเลวเกินไปกว่านั้นอย่างนี้เขาไม่ถือว่าเป็นความโกรธ ในข้อที่สามสันโดษยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่เรามีอยู่โดยชอบธรรม และยินดีเฉพาะบุคคลคือคนรักที่เรามีอยู่ในชอบธรรมไม่ร่วงเกินคนรักของบุคคลอื่น นี่การรักษาศีลธรรมดาท่านพุทธบริษัทรักษาศีลได้เหตุสามรายการอย่างนี้โทสะความโกรธมันก็ลดลง เพราะว่าทุกวันเมื่อเราตื่นขึ้นมาเราก็ตั้งใจเว้นความโกรธอยู่แล้วความรักเป็นการตัดความโกรธ ความสงสารเป็นการตัดความโกรธ ความสันโดษเป็นแต่เหตุเป็นเหตุตัดความเดือดร้อนคือความโกรธของบุคคลอื่น นี่การรักษาศีลได้ดีองค์สมเด็จพระจินสีกล่าวว่าค่อยๆรักษาไปเรื่อยๆทำใจสบายๆกิเลสคือโทสะก็ค่อยๆลดค่อยๆลดไป ในที่สุดมันก็ยังหมดไปเองนี่ในด้านสุขาวิปัสสโก สามภาวนาใหม่ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าเรื่องของภาวนา ด้านสุขวิปัสสโกนี่มีฌานสมาบัติเริ่มต้นไม่สูง เริ่มใช้อารมณ์พิจารณาตั้งแต่ขณิกสมาธิ พยายามปกติเราให้ทานอยู่ที่ว่าคนที่เราให้ทานทุกคน เมื่อเขารับทานมาแล้วเขาก็มีความสุขในการบริโภคทาน แต่ว่าเราผู้ให้ทานก็ดีเขาผู้รับทานก็ดี คนทั้งหลายทั้งหมดนี้ไม่อยู่ตลอดกาลตลอดสมัย เกิดขึ้นเมื่อไรแล้วก็เสื่อมไปค่อยๆเสื่อมไปทุกวันวันในที่สุดก็ตายเหมือนกัน ผู้ให้ทานก็ตายผู้รับทานก็ตาย แต่เมื่อเกิดขึ้นมาชีวิตอย่างนี้ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าชาติทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ เราเกิดมาเราต้องทำมาหากินเราต้องบริหารร่างกายเราต้องมีความหิวความหายปวดอุจจาระปวดปัสสาวะมีความหนาวความร้อนเกินไป อาการทั้งหมดนี้มันเป็นทุกข์ เราผู้ให้ทานก็ทุกข์ ผู้รับทานก็มีทุกข์ไม่มีใครที่มีความสุขจริง เมื่อความแก่เข้ามาถึงเราก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเข้ามาถึงเราก็ทุกข์มีความปรารถนาไม่สมหวังเข้ามาถึงเราก็ทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเข้ามาถึงก็ทุกข์ความตายจะเข้ามาถึงมันก็ทุกข์ รวมความเรากับเขาต่างคนต่างมีทุกข์ เรากับเขาต่างคนต่างไม่มีความจีรังยั่งยืนเรากับเขาต่างคนต่างตาย จะเป็นคนก็ดีจะเป็นสัตว์ก็ดีวัตถุธาตุก็ดีในโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ นี่เป็นด้านวิปัสสนาญาณควบสมถะของสังสุขาวิปัสสงสุสังสุขาวิปัสสโก และต่อใจจิตก็คิดมีว่าถ้าหากว่าเรายังหวังความเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดี เราต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้หาที่สุดที่สุดไม่ได้ ในเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดากล่าวว่านิพพานเป็นสถานที่มั่นคงเป็นแดนอมตะ เรายอมเชื่อพระทำจิตให้หลุดพ้นจากกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร คือทำลายความโลภด้วยการให้ทาน ทำลายความโกรธด้วยศีลคือเมตตามีเมตตาบารมีเป็นที่ตั้ง ทำลายความหลงด้วยปัญญาเห็นจริงว่าโลกนี้เป็นเที่ยงสัตว์ที่เกิดมาแล้วก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ในที่สุดก็ต้องจิตใจของเรานี้ปลอดเปล่าจากกิเลสทั้งสามรายการคือโลภะความโลภไม่มี โทสะความโกรธไม่มีโมหะความโกรธไม่มีอย่างนี้ที่ว่าเป็นนิพพานังประมังสุญญ์นิพพานนิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่ง คือว่างจากความเดือดเดือดร้อนคือว่างจากความโลภว่างจากความโกรธว่างจากความหลง จิตก็ถึงจุดตรงคือนิพพานังประมังสุขขังคือนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ในเมื่อเชื้อสายความเร่าร้อนไม่มีจิตก็เป็นสุขอย่างนี้ท่านเรียกว่านิพพานดับกิเลสมีเบญจขันธ์เหลือ มีเวลาอีกสามนาทีพูดมากไม่ได้ต่อจากนั้นไปองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ตรัสถึงได้เตวิโชคือวิชาสาม อภิญญาหกปริสมิทายาน ถ้าจะตัดปฏิบัติให้เข้าถึงนิพพานได้รวดเร็วและได้กำไรมากกว่ามีกำลังดีกว่า ก็อย่างที่บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า ได้มโนยิทธิต่างคนต่างไปถึงนิพพานแล้ว ไม่มีความสงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วที่คนที่ไม่สงสัยในคำสอนพระเจ้านี้ นั่นก็มีศีลบริสุทธิ์ เขาเรียกว่าพระโสดาบันและสกิทาคามี แต่ต้องระวังให้ดีและให้ศีลมันบริสุทธิ์จริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือศีลห้าแต่ศีลห้าบริสุทธิ์ เรียกว่าเข้าถึงศีลปตปรามาสตัดตัวนี้ได้ ถ้าไม่มีความสงสัยในพระในพระพุทธเจ้าที่พระเจ้าบอกสวรรค์มีจริงเราเจอสวรรค์แล้ว พรหมโลกมีจริงเราเจอพรหมโลกแล้วพระนิพพานมีจริงเราเจอพระนิพพานแล้ว นรกเปรตอสุรกายมีจริงเราพบแล้วทั้งหมดเป็นว่าทุกคนไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ถ้าไม่สงสัยในคำสอนอย่างหนึ่งมีศีลห้าบริสุทธิ์อย่างหนึ่ง จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างหนึ่งอย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบันและสกิทาคามี ในการปฏิบัติในมโนยิทธิได้กำไรกว่าสุขวิปัสสโกมาก หลังจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทมีความมั่นใจในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ทุกวันตามเวลาสมควรต่างคนต่างเอาจิตไปตั้งไว้ที่นิพพานตามปกติตามเวลา จิตจะว่างจากกิเลสถ้าเราไปอยู่ที่นั่นหนึ่งชั่วโมงจิตก็ว่างจากกิเลสบริสุทธิ์จริงๆหนึ่งชั่วโมง ถ้าอยู่ครึ่งชั่วโมงก็ว่างครึ่งชั่วโมงแต่ละคราว อย่าลืมว่าวันหนึ่งทำได้หนึ่งครั้งวันละหนึ่งชั่วโมงสิบวันสิบชั่วโมงร้อยวันร้อยชั่วโมงพันวันพันชั่วโมง ไม่ช้าจิตใจก็จะมีความชุ่มชื่นมีความเชื่อมกับการว่างจากกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร ตายเมื่อไรก็ถึงนิพพานเมื่อนั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอาตมาภาพเทศนามา ในนิพพานในคาถาก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดในพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามรายการ ขอจงดลบันดาลให้บรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านพึงปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการ อาตมาภาพรับการวิสัชนามานิพพานและนิพพานคาถาก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีตเวการชนี